สวัสดีครับ อยู่ช่องเธอเสือแดงครับผมวันนี้นี่ฮะ พาแม่ไปนี่ครับหาทุเรียนครับหน้าร้อน ทุเรียนร้านเจ๊อ้อมตลาดเรือบินครับผม ไปดูว่ากันว่าเป็นไงบ้างร้านนี้ เจ้าดังโซเชียลครับผมไปเลยเลยไปเลยลุย สวัสดีครับนี่ครับถึงแล้วครับร้านเจ๊อ้อมครับผมตลาดเรือบิน บางพลีครับผมนี่อยู่แถวบางปลาเนี่ยเส้นบางปลานะครับ ครับเข้ามานิดเดียวเลี้ยวจากถนนเทพารักษ์เข้ามานิดเดียว ครับตอนนี้ก็คือของก็ไม่ได้เยอะมากมีเหลือแต่ลูกใหญ่ๆนะครับ ไซส์บิ๊กๆนั่นเลยไซส์กลางๆเล็กๆหมดแล้ว ไซส์8โล9โล7โลอะไรพวกนั้นนะฮะนี่ฮะดูลูกใหญ่ใหญ่มากเลย คงอาจจะไปเอาทุเรียนเพิ่มอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ครับคนปอกเขาก็ปอกคล่องเนี่ยฮะจะร้านนี้ร้านดังโซเชียลครับผมใน TikTok ก็มีใน YouTube ก็มีฮะเนี่ยฮะ ขายมาหลายปีครับขายตลอดทั้งปีครับ แต่มีของมีมากมีน้อยก็แล้วแต่ช่วงของเขานะ นี่ฮะดูฮะ อันนี้ทุเรียนมันลูกมันใหญ่มากไงก็เลยแบบ <laughs> ครับเดี๋ยวเขาปอกคล่องดี นะครับ มีดพวกนี้มีดต้องคมมากนะหลักการตอนปอกเนี่ย ต้องแบบ สมัยปอกสมัยใหม่คือเหลาเหมือนเหลา เอาเปลือกออกเรื่อยๆแล้วก็เนี่ยฮะแยกเนื้อออกมาเนี่ย แต่ละร้านก็คือต้องเลือกทุเรียนจากที่ระยองจันทร์แต่อันนี้ที่เป็นทุเรียนระยองนะฮะ มีจันทร์มีตราดแล้วแต่ว่าระยองก็น่าจะอร่อยสุดหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็เป็นทุเรียนแก่ที่ไหนก็อร่อยผมว่านะ เรามาดูปอกครับฝีมือการปอกก็เก่งแต่ปอกคล่องปอกไว้ฮะ นะครับ เดี๋ยวเห็นขาตั้งมีขาตั้งไว้เต็มไลฟ์เต็มเลยถ้าเกิดถ้าเจ๊อยู่นี่เขา มีการตั้งกล้องไลฟ์ตลอดเหมือนกันแต่ตอนนี้ไม่อยู่คิดว่าอาจจะไปเอาทุเรียนหรือเปล่าเพราะทุเรียนมันเหลือดูแล้วเหลือไม่ค่อยมากนะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ ตอนสักเที่ยงตอนนี้ตอนใกล้ๆเที่ยง ลูกค้าอาจจะมาตอนเย็นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจตอนนี้มีลูกค้ายิงอยู่แค่2คน อย่างนี้ก็จะแถมให้นะเพราะว่ามัน เนื้ออาจจะ ไม่ดีเท่าที่ควรหรือเปล่าผมอันนี้ไม่แน่ใจ นี่ครับเรียบร้อย1คน ครับ <coughs> ตอนนี้คนขายเขาเหลืออยู่คนเดียวนะ แต่ทุเรียนเขาก็ลูกผมจะใหญ่ไปหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเดี๋ยวต้อง ไซส์มัน big มากๆเลยเนี่ย ลูกหนึ่งมี7-8 โล9 โลผมว่า
เอา กรอบนอกนุ่มในค่ะ
เดี๋ยวดู
แต่ไม่ต้องกรอบมากนะคะ เอาแบบ
ผมเลือกให้นะ
ใส่นี่ได้ไหม
นี่โลเท่าไหร่ครับ
โล200 บาทครับ ลูกนี้8 โลพอดี
ครับ8 โลก็ 1,600 ครับก็
ไหวไหม
เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
ได้อยู่เนาะ1,600 บาท
อย่างนี้บอกฮะคนปอกเขาก็ปอกคล่องแคล่วฮะแรงดีแล้วก็มีดคม พวกนี้มีดต้องรับเรื่อยๆเพราะมันต้องใช้ความสึกหรอเยอะความคมนะฮะ แต่ส่วนตัวไม่ชอบทุเรียนลูกใหญ่ๆแบบนี้ครับเพราะว่าลูกใหญ่ผมว่ามันเปลือกมันหนาแล้วได้เนื้อน้อย ผมอาจจะส่วนตัวผมอาจจะต้องรอไฟหน้านะเดี๋ยวรอเจ๊ไปเอาของเพิ่มก่อนเลยหรืออะไรประมาณนี้ค่อยมาดูใหม่อีกที เพราะงี้มันลูกใหญ่แล้วก็เปลือกมันเยอะก็เลย เดี๋ยวรอไฟหน้าดีกว่านี่ดูเขาไปก่อนฮะ ดูเทคนิคการปอกเขาไปก่อนฮะร้านนี้เขาปอกคล่องแคล่วดี เขาจะปอกมาแล้วก็นะฮะผ่าทีละซึครึ่งหนึ่งของภูก่อนฮะ เฉาะทิ้งไปทีละครึ่งแล้วเนี่ยครับมาออกลง นะครับ ก็เม็ดใหญ่นะเพราะลูกใหญ่เม็ดก็ต้องภูก็ใหญ่ตามไปครับ แต่ส่วนตัวว่า ทุเรียนไซส์นี้มันเปลือกมันหนาครับ ว่าผมว่าสัก4 โลกำลังสวย ไม่รู้นะความคิดเห็นส่วนตัวนะอันนี้ ไม่ดราม่านะ เพราะว่ามันเปลือกพอเปลือกหนาเนื้อมันน้อยไง เราคนกินเราก็เลือกได้เราอยากได้แบบไหน ส่วนตัวว่า3 โลไปปลาย4 โล4 โลกว่าๆอะไรเงี้ยฮะน่าจะดีสุด ไอ้7-8 โล9 โล10 โลนี่มัน ได้ความสะใจครับแต่ว่า เม็ดเดียวอิ่มไปเลยแต่ว่ามันก็เขาเรียกอะไร เปลือกก็หนาด้วยไม่รู้ส่วนตัวไม่ค่อยชอบแนวสไตล์นี้ วันนี้เขาอาจจะต้องขอผ่านเดี๋ยวรอเจ๊เอาของล็อตใหม่มาแล้วค่อยแวะมาดูอีกที ร้านนี้ก็คือร้านดังก็อยากมาชิมว่าเป็นไงบ้างเพราะคัดเนื้อเพราะเขาคัดเนื้อเกรด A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  นะ A 3ตัวเลย นะฮะนะครับเดี๋ยวปอกคล่องแคล่วจริงฮะเนี่ย มีดคมๆนะฮะนี่ฮะ ปอกได้บื้อป๊าบมาก นะครับ นะครับไวมากครับ เนี่ยสไตล์ครับเป็นเทคนิคการเฉาะ เราค่อยเฉาะเปิดนิดนึงก่อนฮะแล้วค่อยนี่ฮะ